ປາໂຕ โชคหมาน
มีเฉยเนาะ ปลาตาบอดเด้
เข้าหมายผิดชีวิตเปลี่ยนทุกคนเลย ติดกอกระสะตอนนี้เนาะ ติดน้ำกระแทวแล้ว
เป็นไฟมัน บ่ใช่ก็ได้เนาะ
กด
ซอยจุปลา
มื้อนี้ก็จอยกับทางทีมงานจะได้รับพะเลาะเนาะ กับสาย
สบายดี สบายดี สวัสดีเมิดทุกคนทุกคน มื้อนี้ลงเฮือคือเก่าทุกคน หากินทางเฮือคือเก่ามื้อนี้ ไปหาตกปลาเนาะทุกคนเนาะ มาติดตามนำกัน มื้อนี้กับทีมงานเฮามากันสามคนนะทุกคน มากับเสี่ยวซ้ายกับเสี่ยวจันเนาะมื้อนี้เนาะ สบายดีบ่จัน พาเลาะ
สบายดี จันดาราพาเลาะเด้อ
มา จันดาราพาเลาะนะสองคนเนาะ
สาย 10 ล้อ
สาย 10 ล้อเด้อ
มามื้อนี้น่ะ น้ำขึ้นหลายกว่ามื้อก่อนนะทุกคนเนาะ น้ำมาหลายนะมื้อนี้นะ เป็นไงก็มาติดตามนำกันทุกคน
สาย 10 ล้อซิ่ง
มากินข้าวป่าทุกคนเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะตอนนี้นะ 1 โมง ไป เลาะขึ้นเหนือไปแล้ว เป็นไงก็ติดตามนำกันทุกคน เอาเฮ็ดตอนนี้สองเสี่ยวเฮา สองเสี่ยวเพิ่นพาย คัดหัวเด้อ
เขาบ่ให้ เขาบ่ให้นั่นบอกเสี่ยว
คัดนะแม่เสี่ยวบ่มีนั่นเด้
คือเหือมันคัดได้ คัดได้ คัดได้
โอ้ ไม่พายสิพี่นะ
บาดนี้
แล้ว มา มา มาเบรกไหม มาพายมา มาพายมา
ไปแล้ว มาลุยๆ กับทีมงานพินิจซิ่งเด้อ อัศพร จัดไปทีมงานเฮา กินข้าวป่ามื้อนี้ น้ำขึ้นเด้อทุกคน
ติดตามเด้อคนเด้อ
กดติดตามให้กดติดตามได้เด้อ มื้อนี้เจอกันแน่นอน ไซส์ 3 โล 3 โล โลหนึ่ง ต้องเจอมื้อนี้ฮะ น้ำงาม
มาได้ยินว่าเสียงไห้นะ
ยัง
น้ำขุ่น
มันลอยเบิ่ง มันเบิ่งโทรศัพท์แล้วกูลอยออกมาเลย
น้ำขุ่นแฮงมื้อนี้
ยอดขึ้นไปเลย
ไปเลย
ยอดขึ้นไปเลยนะ เสือชายเนาะ
เออ ลุยลุยลุย ข้าวบ่ทันได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย เพื่อพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนี่นะ บ่ธรรมดาได้ กดติดตามได้ได้ ข้าวสวยยังบ่ได้กินซ้ำนี่ เฮ็ดเพื่อชาวยูทูบทั้งนั้นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าป่าเขาแล้วบ่ทันได้ฮอดเบ็ดซ้ำพี่น้อง
เอาเพื่อนไปเถอะนี่เชื่อ
นี่ได้เนี่ย
เดินไป
เดี๋ยวนี้บ่
ไป
โอเค
มาพี่ไป
เอา
ยัง
ไอ้เจ้าของมัน
ตกเงากูบ่
มาทุกคนเดี๋ยวเฮาสิยอดไปแต่ลุ่มขึ้นเทิงมื้อนี้ มื้อก่อนแล้วเอาแต่เทิงลงลุ่มเลยบ่แล้วซ้ำเนาะผู้ที่ค้ำก่อนนะ เฮาก็สิเอาแต่ลุ่มขึ้นบัดนี้
ใช้ใหญ่ใช้ใหญ่
เออ
แต่เสียใจมานะนี่
จัดไปเชียว
คนละเรื่องกันเลย
ปลายุ่มถึงบ่อนมัน
มัน
เอามา
เก็บแต้ม
ตะกี้คือมีแพรใช่
เฮ็ดเวียกพ่อใหญ่
กูดำน้ำหน่อยกูย่านแต่งู
โอ้ย อย่าพยานงู
อื่นหนูย่านนะ
อยู่แล้วบ่ใช่อยู่บ่ กูสิยอด มา เฮาทำไปแล้วเฮา
จะจำแต่บัด เฮ็ดใส่กูมีแหงเวียงเลย
โอ้ยเกอะก่อได้อยู่นี่เบิ่ง
ลักตุ่มหน่อย
ตุ่มบ่นะ
นี่ก็ได้ด้วยเนาะ
เก็บทุกคนเก็บน้อยเก็บเน็กไปพอได้จ้ามนะมื้อนี้ พอได้กินข้าวป่านะ
โมลายเรื่องแล้ว
เฮาบ่ต้องคัดไซส์มื้อนี้ <laughs> มึงคิดว่าอีกว่าฉัน <laughs> สายเบ็ดกับโกโยอยู่ ไงบ่หน่อย
อืม
<laughs> โอ้มันติดดีกว่ามึงกะ บ่ติดซ้ำบ่ฮะ จอพุ่นนะใช่เนาะ
จอโหด
ติดเลย มาทุกคนมา อู้
อุ้ย
เอาเกาะผิดคิวทุกคน
เซ็ต
ก่อข้าง
เกาะข้าง
ไปไว้ โอ้
โอ้รู้เถอะ
โอ้รู้แต่แท้ก็ขาดเลยมือนี่ โอ้ย
ว้าทุกคนนี่ วิวเลยนี่ติดนี่ชูมาด้วยจ้ะมาไกลๆด้วย ติดข้างทุกคนป่าตัว โชคมาเลย
มีเฉยเนาะ ปลาตาบอดนะ
มันมาทุกคน เกาะข้างที่มันตัวใหญ่นะดึงแห้งเลย มันท่วงน้ำด้วยใช่เอาอันนั้นมาดู หนังมันเหนียวอยู่แล้วเสียใจบ่รุดง่ายดอก โอ้ใส่ใหญ่ของมือนี้ได้ประจักษ์ยังไง เดี๋ยวสิโอ้ย
โตเนาะ
ปนมา
มันรถก็เลี้ยงบ่ใหญ่แล้วเพิ่น
ไอ้
เชี่ยวตบ
เอาแม่
ติดแล้วบ่
ปิดแล้ว
หมุนแล้วแม่
โอ้พร้อมครับโทรศัพท์
บะ
มา มาพี่
เอาโทรศัพท์ไปกัน
เอาโทรศัพท์มา มึงก็อิ่วตี อัดวิดีโออยู่ที่นี่
เออเอาอยู่
เอาไปไปโอ้ย
อีกโอ้เหมือนโยกเลย
ขาแล้ว
โยกโยกก่อนโยกไปก่อน
โยโยปล่อยมันไป
โอ้คักเลยกินเนาะ
ใส่ใหญ่ใส่
ได้บ่โอ้
โอ้มึงหลอกกูนี่หว่าไอ้ดาว
หลุด ไอ้เด้อ
ติดไปเพียง
มึงหลอกกูนี่หว่า
อยู่นี่เชียวเอา เดี๋ยวหาสิอ้อย
โอ้เลิกเด้อเว้ย
เหนื่อยไหมเชียวเหนื่อยนะเออ
มึงหลอกกูนี่หว่าไอ้ดาว ตัวแล้วเจียวจันตัวแล้ว
แต่เรื่อง อันที่เจ้ากูสิใส่หัว
ปืนปลาดึกโทรศัพท์ทิม
ฝนมาแล้วทุกคนเลย ได้ดอกโปรแกรมเฮามื้อนี้ เกิดอยู่บ่ ใส่กับประมาณนี้ทุกคนเลยปรากฏบ้านเฮา <laughs> ใส่จ้ามเอาไปจ้ามกิน อันอ่อยบ่เชียว แล้วกูจะอ่อยให้มึงเด้อ ใช่
อ่อนมาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs> คืออยู่เจ้า
นี่ที่ไหน โลกตัวสูงที่กูเนี่ย
ลงเน็ตแล้ว
เออแอปอ่ะ
ลงเน็ตนี่ ขาดอะไรเนาะเราเนาะ
ครับได้จะดีแหละ
<laughs>
โอ้ยฝนตกแล้วทุกคนเลย ไปไหนเนาะบาทนี่ เพื่อกันฝนก็บ่ได้เอามา
เรา
จะได้นั่นอยู่บ่ <laughs> คือแต่น้อย
ตกตกเนาะ
เออ ไปหายอดตามผมนะ ย้ายหมายไป
เอาไปย้ายนะ
เอาเข้าหมายพิษชีวิตเปลี่ยนทุกคนเลย ติดก่อกระซะตอนนี้เนาะ ติดน้ำกระแทวแล้ว ร่างทางเข้าหมายก่อน จะโต๊ะเอื้อก็พอเชียว
โอ้โห
เฮ้ยผู้ชายตัดนะ
มามามา
บอลสูงๆเชียว สิเกาะประจันได้บัดนี้เนาะ
อืม แต่เยอะมาก
นะปลดปลดปลดเอานะเชียว
กูฟังเบิ่งกูเอาเบ็ดออกก่อน
อืม
เอาฮะกูเอาเบ็ดออกก่อนเบิ่ง ต้องมีตัวใหญ่แล้วอยู่นี่เบิ่งครั้งแรก
ไป สิเข้าหมายตัวนี้ทุกคนมาไปติดน้ำไปบ่ได้ถอยก็บ่ได้ไปบ่ได้
ได้ไหม
พาถางเอามานี่
เบิ่งจะออกให้ในหัวในหางนี่โอ้ย
บังได้
เด้ออย่าตีนะมืออย่าช้ำ
อื้อหือ
มึงเอาใหญ่กระดอลูกหาง
สำทาง
อืม
สำทางอัน ทาง ไปหน้าเนาะสุเนาะ
เบิ่ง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 หัวมึง
จันมึง
ถ่ายถ่าย
บอกว่ากูสิดันขึ้นไปเด้อ
พอเด้อพอเด้อ
ดันขึ้นไปอีกแป๊บนึงเด้อ
ไม่พายเลย
ดันขึ้นไปวิทย์นึงเอาเออเอานี่
เออ
เอามึงบดลงมานี่
เบิ่งจะเบิ่ง
มันสิไหลมันสิกูไปได้บัดนี้
เดี๋ยวเด้อมึงเด้อเฮ็ดเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
นี่คันออกตัวนี้
อืม ได้
นี่คันตัวนี้เอาเนี่ยเอาคันตัวนี้ก่อน
อ่ะเฮ็ดเรียกไปไง เอาส่งให้มันไปตามน้ำเลยได้อเชียว ไม่ใช่มันสิมาเกาะอันเหือให้
อ้ายส่งเจ้าฉันได้นี่ละ
โอ้ย <laughs> ฟันเหือได้เชียว
ค่ะ
เอา อันนี้คิดด้วยเชียว เกือบตายไปเชียว โอ้ยหมายมันต้องมีตัวใหญ่แหละ คืออีลากอีเลือครับแถววะ
ในชีวิตอย่างนี้แล้ว
ไป ปาต ไปกินข้าวก่อนทุกคน จอดเถอะปิ้งปลากินข้าวก่อน
ยังพูดว่าเพิ่งพูดว่า
เออแคมเฮอกับพุ่นละ โน่นนั่นตั้งนาน ฮะ สดใส่แจ่วพอได้ปิ้งทุกคนเลยเอา ปิ้ง เก็บไว้เชียว เก็บใส่ กระโถไป เหมือนเลยบ่ เหมือนเนาะ
แบบ
นะ ไปปิ้ง กินง่ายกว่าทุกคน
โอ้แดง
กายเข้าง่ายแล้วมันจะฮอดข้าวแรงเลยนี่ไป พี่ชายมันกำลังสิดังไฟอยู่
โอ้จังเลยอ้าว จังเลยเป็นยัง
พาตะเครื่องของเฮากะ ยุ่งมะยะเลย เมื่อย ปิ้งมาเชียว
ปิ้งบ่ แซ่บ ธรรมศาสตร์
เดี๋ยวบางกล้องเลยเชียว ไปกินก้นใส่กล้องเลย
เนี่ย
กินก้นใส่กล้องเลยมา
กูก็ได้ไลฟ์สดเลยนะ
ฝากแล้วกำลังไล่สด
กูต้องตั้งกล้องใหม่เดี๋ยวคุณบอก
โอ้ตั้งเนี่ย
เบิ่งแสดงตัวกันบ่
ตั้งเพื่อ
แต่ว่าเราไปกินใส่มัน ไม่ใช่ก็ได้เนาะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ก็
ใส่ก็ได้จึงจ้ามด้วย
กินแล้วมันจะกินมิก ตัดมาใส่นุ่มไม่ปีนี่เชียว ตัดมาอีกอัน พ่อไปเชียว
อีกตัวหนึ่ง
ปิ้งอีกบ่ แต่ละกันเพชรมีอะไรปะ
เอาเลย
อันนี้ดิ ใหญ่โพดบ่
ใหญ่โพด ตา ผักอยู่ ล่างอีกได้เชียว ล่างเพราะมันไม่
อ๋อ มันใส่เม็ดปี มันคือใส่เม็ดปี
ปะเบ็ดมันสิทธาได้บัดเลยครับ กวดคอมัน บ่เคยจะเทื่อได้กูกอทองเลย
มันแปลกๆ เนาะ เดี๋ยว
ตีมือเลยบ่ตัวใหญ่กะ
เออ
เออ กูว่ามันบ่อิ่มนะ กูว่าเอาอีกแล้ว
มือเดียวนี่
โอ้ เสียมันตกดินแล้วนี่
ใส่
ลอยไป
นี่เด้
โอ้
นี่ ไปล้างก่อน กูไปล้างก่อนแป๊บนึง
นี่
มันก็มีสายงามอยู่เด้ใช่เนาะเชียว
โอ้ย โหยเกลือก็ได้เนาะ มันก็พริก มันก็ได้
ใส่อะไรลง
เอาจะ อ๋อ ก็ฮอดเลย
มันฮอดเขตยัง สมมุติว่านี่นะ ช่วงบ้านยัง
เกิดท่านแก้วเขามาเด้อ ในบ้านฮาสมุนนี่ อ่ะ มาย่างเลย ย่างให้มันกรอบเลย เสียบ เสียบนี่สิ
มันเสียบคางเลยบ่
เออ เสียบให้มันแห้งจังหน่อยแล้วก็จังลงหลุมเลย บ่คิด
หาบอลไม้เฮ้ย มาอยู่ มาอยู่นี่
แฮมจังนะ
เออ อยู่บ่เนี่ย บิด
โอ้ เมนูปลากดล้วนๆ ทุกคน คักมื้อนี้ ได้ใช่ไหม
นี่บ่
เออ มันจะสุกแล้ว ไม่ได้เสีย
ว่าเป็นงานนะ
มาเด้อก็สิกินนั่นเถอะ
นี่ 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 มันปลา คนกิน
ข้าวแรงกินข้าวแรงไก่ ข้าวเช้งเลยได้นี่ เป็นข้าวแรงแล้วนี่ สุดท้ายมาก็ได้จี้อ่ะคือข้าวปลาก็ได้ อ่ะกินได้แล้วเนาะเชียวเนาะ
อะไรนะ
มามามา
เด็กน้อย
มามา ซุปได้บ่ได้ก็กินนะทุกคนมานี่
ว่าหิวแล้วทุกคน
ใบตองนี่กินได้นะทุกคนนะ ใบ หูดิ่ง ไอ้เจ้าอะ
ใบอย่างก็
ใบหูดิ่ง
หูลิง
หูดิ่ง
เออหูเรียง
นี่มาเด้อทุกคนเด้อ เห็นอย่างก็เป็นอันแซ่บมากนะมันนี่นะ
คนที่ไหนนะครับทุกคนเลย
มามามา
บ้าปลาเนี่ย เออ เรื่องว่าง่ายแล้ว
แบมันที่จะฟังขามันนะ เบสบ่
มันกินหอยเงี้ยงตัวเองนะ
เอา
เงี่ยงปรากฏเอาทิ่มมาเด้
เงี้ยงหัก
เอาเว้ย แม่นใช่บ่
อืม
ขามันแข็งนี่
ทุกคน
นั่นจิบมัน
อันนี้ไส้ปลากดเนาะเฮา ปลากดน้อยนะ นี่เนาะกินทอดเงี้ยงเงี้ยงหมู่เดียวกันเนาะนี่ นะเป็นเงี้ยงนะ
เอาสิได้แล้วเขาบิดลง
แบบเฮา ชิดได้แหละเฮาหักลงน้ำนะมันไปกินต่อนี่บ่ ความพยศปรากฏนะนี่ อ่ะเฮาก็กินปรากฏต่อเฮาก็ หิวเลยอ่ะ
ครับครับ
เอามาทำครับ
โอ้ย
เออสูตรตะกี้ครับ
การนำลูกนำหลานเด้อปู่ย่าเอา
ทำมันซะนะ
สูตรตะกี้นะ สูตรที่ผมอ่ะ
แบบ หิวนะ กินข้าวเที่ยง5
เสร็จ
โมงทุกคน แซ่บฮะ ใบแซ่บไหมครับ ผม ข้าวก็มาเจอทุกคน
อืม
นี่คน กด
เอามือ เอามือ
ปรากฏยามนี้เริ่มมั่นแล้วทุกคน ใกล้หอยยามปลาลงแล้วนะ
อืม
ยก ขอตัวกินข้าวก่อนทุกคน ตอนนี้กะ <coughs> 5 โมงแล้วเลยเฮาจิ ยอดเลาะกลับขึ้นเมื่อเนาะ ไปติดตามนำกันทุกคน ไปทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บเครื่องลงเฮือคือเก้าเดินทาง โอ้อิ่มอิ่ม
แซ่บ
แซ่บแห้งอะไรมื้อนี้
แต่ว่าอยู่ป่าจะด้งก็มีมากไม้มากตอให้กินนะ
มีมาไม้ป้าเนาะนี่ มากระเดือ
มากระดู กระเดือป้านี่เขาเรียกว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ วันนี้บรรยากาศ แท้จริง เอาแล่นได้พ่อใหญ่
อิ่ม
อิ่มบ่นี่นะตกเพื่อนนะเชียว
จิ้มกระเป๋าเลย ประมาณนั้นคู่ใจ ดูแลมาเลย
พากูแน่ พาเด้เอาเลยเนาะ
จบมาเฉยเบ็ดแก้ว จบ
ฮะ
เบ็ดตกน้ำ
เบ็ดตกน้ำทุกคนเลย มันไปเขาพูดไปจัก ว้ายเบ็ดหมาน
ไม่อาบน้ำ
อิ่มน้ำมาเลย ลอกมันนะ
เอา
อุ้ย เกาะอยู่พื้นนี่เกาะอยู่หลุมพื้นนี่เชียว
เอา
โอ้ยไปจ้องกันเลย เยี่ยม มายับไป ต่อรอบแรก ที่เขาอิ่มได้แห้งแล้วกะลงมาต่ออีก
เลยรับประทานเลยเนี่ย ออเดิร์ฟ
ได้บัดนี้ถือว่า ได้เมื่อกินแรงได้คันว่าบ่ได้ถือว่า
แก้ว
กินแห้ง
บ่มีแนวกินแรงมื้อนี้อ่ะ มาลุ้นนำกันว่าเฮานี่สิได้กินมื้อสู่ครอบสู่โคบ่ สิถือแม่หายบ่หรือว่าแนวใด มา ส่งหรือสิโดนหายคือเก่าหั่นแหละเนาะ ไปป่าบ่ได้แห้งหายแล้วนี่ เอาเริ่มแต่ว่างนี้ลงไปบาดนี้ลองลงเลยคือสิไหวอยู่ดอก
เนาะเขาเอาแล้วนะว่านั่นเสร็จได้มีให้
เอาแล้วบ่แน่สิใส่เพิ่นได้เลย โทษบ่จัน
เออ
เลิกเลยนี่
มา
ตั้งหลายปรากฏน้อยนี่ อีกหมดเดือนนี่เนาะเชียว ก็สิบ่มีแล้วตัวทำนี้
มีคือเก่าหั้นแหละมันก็ใหญ่
หัวตั้งหลายดีน้อย
มาน้อยแล้วก็บ่หลาย มาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้ว ใส่ซ้ำเก้านะทุกคน <laughs> เอาเก็บแต้ม
ใส่เก่าใส่เดิมเนาะ
ไปไหนเฮานี่ไปตึกเดี๋ยว
ขึ้นไหมอาจารย์
ไปตึกขโมยโอ้
เรียบร้อยป่ะนะ ใส่สวยใส่สวย
ไอ้ซ่า
โลไป ไปมัน
<laughs> ลงไป
ไปมัน
นี่ใส่สวยได้
ใส่สวยแล้ว
ร้อยร้อย
<laughs> แต่ละคน
โอ้ตายป่า
เอา
เบิ่งคักเลยนะเชียว
ถอยเถอะไปเชียว มีอาการนะทุกคน
นั่นไปถึงกี่วะ ไม่ทราบละ
เอาแล้วนี่ก็ได้อยู่ป่ะ บ่อยู่ โอ้หมอจัน
เศร้าเลย
พักกระดิ่ง
อยู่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  บ่พอดึงไหมเชียวมันติดอยู่หั่นแหละถอยเถอะไปก่อนเชียว
มาดึง เศร้าหนึ่ง
อันนี้ของเฮาก็ติดแล้วนี่
เกี่ยวคอนะผมว่า
ดูสูตรลงผ่าแล้วเนาะ
ถอยเถอะเชียวเถอะ
แป๊บนึง ให้ไปข้างหน้ามันบ่
อ๋อ
ผู้เฟซมันเพิ่งที
โอ้มันเกาะกระต่อพี่
ต่อตัว
โอ้ปลาอยู่บ่ทุกคนดึงแห้งแต่แล้วของคนนี่ โอ้ส่งสิบ่อยู่เลยแหละ
นั่งพาย ทัวร์เฮือชวน
โอ้
มา ตัวต่อละ
ดึงง่ายแล้วมันเป็นหอนอยู่เนี่ยใช่ คือง่ายได้ โอ้บ่รอดแล้วเชียว คว้างไปจ้ะ น่ารุดแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ติดบ่
มาแล้วมาแล้วอยู่อยู่โอ้เห็นบ่
โอ้
มันมานี่
โอ้แถวนี้เลย
มัดนี่เชียวนี่ มัดในกอหญ้านี่ก็ได้
นี่เอ๊ะ
มารอบสุดท้ายทุกคน หมายสุดท้าย หมายงามๆสิมีโตให้ดึงอยู่บ่ มาแล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคน <laughs> สับปะซิวอะไรมะ
มันตั้งแนวนี้หมดกับตัวน้องสายน้ำนี้
หากินข้าวป่าเนาะพอดีได้กินกับป้าอะไร
หัวใช่
กับบ่มีปลา
ว่าคักขนาด
กับบ่ได้ปลาเมื่อ แรงซ้ำเนาะ
ได้แต่หน่อย
ได้2-3โตเนาะกับบ่ พอกินเนาะ
ปลาหมดโลนึงอะ
เดี๋ยวมามื้อนี้กับหมานนะทุกคนเนาะ เอาคลิปหน้ามาพบกันใหม่ทุกคนคลิปนี้เราขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคน
สบายดีเด้อ
สบายดีฝากกดติดตามสมนนท์คนบ้านนาทุกคนเด้อเป็นกำลังใจ ไปครับครับ
ว่าเสือเฮ็ดพระ